بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พี่น้องที่ติดตามรับชมรายการบ้านนี้มีรักทุกๆท่านนะครับ พี่น้องครับเรื่องราวของการใช้ชีวิตอยู่ในครอบครัวเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากดังนั้นความเป็นอยู่การใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็จะต้องนำมา สู่ความสุขนะครับการรักษาสิทธิซึ่งกันและกัน สิ่งหนึ่งที่เป็นตัวแปรสำคัญพี่น้องที่จะทำให้ความสุขนั้นเหือดหายไปก็คือ เอ่อพวก ของไม่ดีต่างๆของฮารอมต่างๆไม่ว่าจะเป็นสุรานะครับเหล้าหรือแม้กระทั่งยาเสพติด พี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับปัญหาที่เป็นปัญหาโลกเลยพี่น้องนะของโลกเราณปัจจุบันเนี่ยก็คือเรื่องราวของยาเสพติด บางคนเข้าใจว่ายาเสพติด ยาบ้ายาม้ายาไอซ์นะพวกนี้เนี่ยอยู่แต่ประเทศไทยอย่างเดียวความจริงแล้วพวกยาเสพติดเนี่ยมันก็ยังมีการแพร่กระจายไปยังในต่างประเทศด้วย นะซึ่งขึ้นอยู่กับความนิยมของแต่ละประเทศนั้นถ้าเป็นแถวอเมริกาใต้ก็จะมีชื่อโคเคนเอามีชื่ออะไรของมันก็ว่ากันไป อันนี้ไม่ได้มาเจาะลึกพี่น้อง แต่แม้กระทั่งในโลกอาหรับพี่น้องครับยาเสพติดก็ยังมีการแพร่ระบาดอยู่ บ้างแต่ก็ต้องบอกว่าไม่มากเพราะอะไรครับเพราะว่ากฎหมายของประเทศอาหรับนั้น ถือว่าเด็ดขาด นะครับใครที่มีเอาไว้เพื่อจัดจำหน่ายเนี่ย นะก็จะมีโทษถึงประหารชีวิตแล้วเขาประหารจริงพี่น้อง อย่างของเราเนี่ยบางครั้งก็ติดตามข่าวกันไปแล้วก็หายกันไป ประเด็นก็คือว่า ในกรณีที่เราเลือกแล้วพี่น้อง นะเลือกกันเลือกคู่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ปรากฏว่าสามีเนี่ยติดยาพี่น้อง อ่าบางคนสมัยก่อนรุ่นฉันเป็นเด็กเนี่ยเขาเรียก เนี่ยฉันติดยาเนี่ยบางคนเขาเรียกยาคงยาคูอะไรนี่ไม่ใช่นะพี่น้องอันนี้ยาเสพติดนะ ไม่ได้หมายถึงสามีติดยาคูอันนี้นะพี่น้องครับเมื่อสามีติดยาเนี่ย ในหลักการศาสนาเนี่ย อนุญาต หรือไม่ที่จะให้ภรรยานั้น ขอหย่า นะขอหย่า เอ่อจริงๆแล้วต้องบอกแบบนี้นะครับว่าในกรณีปกติทั่วไปเนี่ย การขอหย่าสามีของภรรยาของภรรยาเนี่ย เป็นที่ไม่อนุญาตพี่น้องนะต้องบอกแบบนี้นะว่าเป็นสิ่งที่ต้องห้าม แล้วก็ถือว่าเป็นเป็นบาปใหญ่ด้วย การที่ภรรยาคนหนึ่งนั้นขอหย่าสามีโดยไม่มีเหตุ ที่ศาสนาระบุเอาไว้นะพี่น้อง อันนี้ถือว่าเป็นบาปใหญ่ท้าหย่าเนี่ยนะครับ ดังที่ดังเช่นที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอัยยูมาอิมรออะติน ซะอะลัซซาวญะฮาตอลากอน ฟีกอยริมาบะซิน สตรีคนใด สตรีคนใดก็ตามที่ขอหย่าสามีของนาง นะ ซะอะลัซซาวญะฮาตอลากอนนะก็คือขออะไร ขอสามีหย่า กอยริมาบะซินโดยที่ไม่มีปัญหาใดๆเลย เออปัญหาไม่มี อาจจะเกิดจากความเบื่อหน่ายอะไรก็ว่ากันไปแต่ไม่มีปัญหา ที่ศาสนาถือว่าเป็นปัญหานะครับ ท่านนบีบอกว่าฟะฮารอมุนอะลัยฮารออิฮะตุลญันนะห์ กลิ่นไอสวรรค์นั้นเป็นที่ต้องห้ามสำหรับนาง บันทึกโดยอบูดาวูดเชคอัลบานี ระบุเอาไว้ว่าเป็นหะดีษซอฮีฮ์ หมายถึงการขอหย่าสามีทั้งๆที่ไม่มีเหตุผลใดๆไม่มีอันตรายหรือการทำร้ายใดๆจากสามี อยู่ดีจะไปขอหย่าแบบนี้ไม่ได้ แต่ปรากฏว่า สิ่งที่ เอ่อเป็นปัญหาของภรรยาเนี่ยมันไม่ใช่เกิดกรณีแบบนี้ ถ้าเกิดกรณีที่ทั่วไปอันนี้ห้าม แต่อันนี้มันเป็นกรณีพิเศษกรณีเฉพาะก็คือสามีเป็นขี้ยา แล้วคนที่เป็นภรรยาเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่กับ สามีแบบนี้ได้เพราะอันตรายไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ เมื่อไหร่ลงแดงนะหรือว่าหลอนจากยา นะหรือว่าลงหรือว่าอะไรหรือว่าขาดสติเนี่ยก็อาจจะเกิดผลร้ายต่อครอบครัว และและบางครั้งมันก็นำมาสู่ลูกๆด้วย ในเรื่องนี้พี่น้องครับเชคมุฮัมมัดบินบินซอและอัลอุซัยมีนรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาเสียชีวิตในฮิจเราะห์ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ดเนี่ยได้ถูกถามเอาไว้พี่น้อง นะที่ผมต้องบอกปีฮิจเราะห์เนี่ยเพราะว่ายาเสพติดเนี่ย นะก็ต้องบอกว่าในสมัยก่อนเนี่ยมันก็คงหายากหน่อยพี่น้องอาจจะมีกันเต็มที่กับคอมก็คือพวกสุรา แต่ถ้าจะเป็นยาเสพติดแบบสมัยใหม่ๆเนี่ยพี่น้องก็ต้อง อิงกับช่วงเวลาด้วย อะไรคือฮุกกลมของผู้หญิงที่ขอหย่า จากสามีที่ติดยาเสพติด และอะไรคือฮุกกลมถ้านางยังคงอยู่ร่วมกับเขา โดยเป็นที่รู้กันว่าไม่มีผู้ใดที่จะรับผิดชอบลูกๆของ นางนอกจากเขาเพราะบางคนเนี่ยไม่ได้เสพเดียวขายด้วยมันก็เลยมีสตังค์ไง เออก็รวยสิเมื่อก่อนเนี่ยก็อยู่กันเนี่ยเขาเรียกว่าขายน้ำเต้าหู้มั่งขายปลาต้องโกไม่มีตังค์ตอนนี้บางค้ายารวย แล้วก็แล้วก็เป็นไงเสพด้วยคราวนี้ไอ้ไอ้นี่นี่ก็แหมจะหย่าไปก็ไม่มีใครดูแลและจะอยู่ต่อไหมเนี่ยแต่ว่าเงินที่เขาได้มาก็เป็นเงินฮารอมนะเพราะขายยา เชคคุนอิสลามอิบนุเชคเชคมุฮัมมัดบินซอและห์อัลอุซัยมินก็ตอบว่าการที่ผู้หญิงเนี่ยขอหย่าจากสามีที่ติดยาเสพติดนั้นเป็นสิ่งที่อนุญาตให้กระทำได้ นะคืออย่าไปทนเลยพี่น้องทนแบบนี้อันตรายไม่รู้ว่าจะจะรวบเราไปด้วยหรือรวบสามีไปด้วยนะมีมาแล้วพี่น้อง ตำรวจเนี่ยมารวบนะเป็นคดีดังเลย มารวบ นะในจังหวะนั้นนะสามีไม่อยู่ แต่คนที่อยู่ห้องก็คือภรรยา ภรรยาก็โดนจับพี่น้องครับแล้วก็ให้ ตำรวจก็ให้ภรรยาเนี่ยโทรหาสามีเลย ภรรยาก็ซื่อนะพูดตรงๆเนี่ยเนี่ยตอนนี้หนูเกมแล้วหนูโดนจับแล้ว พี่ช่วยหนูหน่อยพี่ช่วยมาหน่อยไม่งั้นหนูหนูแย่แน่เป็นของหนูคนเดียวเลย พี่น้องเชื่อไหมว่า เขาก็ถามว่ารักกันไหมปลายสายเนี่ยโอ้ยรักรักรักโทรกลับไปอีกหนึ่งนาทีอีกสองนาทีอีกห้านาทีโทรกลับไปใหม่ปิดสายเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ผู้หญิงคนนั้นก็ต้องรับผิดชอบไปแล้วตำรวจก็จะไปตามผู้ชายคนนั้นนั้นไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ยมันมันมันไม่เข้าใครออกใครนะครับ ดังนั้นเนี่ยเชคจึงบอกว่าการหย่าเนี่ยเป็นที่อนุญาต นะ เพราะ เพราะอะไรครับเพราะสภาพของสามีเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในสภาพปกติของคนทั่วไปแล้วแล้วก็นำมาซึ่งความไม่พึงพอใจ กับภรรยาด้วย และในสภาพนี้ถ้าหากนาง หย่ากับเขาเนี่ยลูกๆของนางก็จะติดตามนางไป เพราะไม่เอาไปอยู่กับไอ้บังหรอกพี่น้องเดี๋ยวไอ้บังมันก็พาเป็นเด็กเดินยาสิไปอยู่กับบังเนี่ยมันก็ต้องมาอยู่กับ ภรรยามาอยู่กับอดีตภรรยาขอโทษที มาอยู่กับผู้หญิงคนนี้ที่เป็นแม่ ถ้าหากพวกเขาอายุน้อยกว่าเจ็ดขวบ นะครับและจำเป็นที่พ่อเนี่ยจะต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูให้กับลูกๆหมายความว่า แม้ว่าเด็กจะอยู่ในการดูแลของแม่ก็ตามแต่หน้าที่ของพ่อก็คือต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูแต่ประเด็นผมก็นึกในใจว่าถ้ามันถึงขั้นบูเรไปติดยาเนี่ยมันจะจ่ายตังค์ให้กับลูกไหม เออพี่น้องก็ลองใช้ ใช้ความเป็นความน่าจะเป็นลองดูนะคนคนนึงเนี่ยติดยาลงแดงเรื่องยาเสพติดเนี่ย นะมันจะ ใช้หรือจ่ายค่าเลี้ยงดูให้ลูกไหมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ศาสนาระบุเอาไว้แต่ถ้าเกิดไม่จ่ายเนี่ยพี่น้องก็ต้องให้ญาติของผู้ชายนะฮะไม่ว่าจะเป็นพ่อหรือคนที่เป็นพี่เนี่ยดูแลรับผิดชอบด้วยนะแต่ถ้าหากนางเนี่ยสามารถที่จะอยู่ร่วม กับสามีได้อาจจะเพิ่งลองพี่น้องเพิ่งลองเสพ นะหรือยังเป็นขั้นต่ำอยู่เนี่ย แล้ว นางก็มีอิทธิพลหรือมีบทบาทที่สำคัญที่จะเปลี่ยนแปลงนะที่จะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของสามีได้เนี่ย หรือเป็นคนที่สามีเนี่ยฟัง นะภรรยาพูดภรรยาภรรยาสอนสามีฟัง นะ อันนี้ เชคบอกว่าให้ภรรยาเนี่ยอดทนอยู่ร่วมกันไป แล้วก็ขอดุอาละหมาดนะวันหนึ่งนะครับอัลลอฮ์เปิดทางให้ก็อาจจะกลับเนื้อกลับตัวมาเป็นคนดีประเด็นก็คือพี่น้องครับว่า ในเรื่องพวกนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ไม่อยากให้มีใครนั้นเกิดขึ้นแต่ประเด็นก็คือเราจะป้องกันยังไง ดีที่สุดพี่น้องครับก็ให้เลือกคนที่ศาสนา เพราะคนเราถ้าเรียนรู้ศาสนาอีหม่านแล้วเนี่ยยาเสพติดมันไม่มันไม่เข้ามาใกล้หรืออยู่ในวิถีของคนที่มีอีหม่านนะครับแต่พี่น้องผู้มีอีหม่าน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ห่างไกลศาสนาบุหรี่ก็ดูดนะกัญชาก็ไม่เลิกเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็เป็นไงมันก็ลามไปอย่างอื่นเขาเรียกว่าพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆหรือเพิ่มระดับเลเวลขึ้นไปเรื่อยๆไอ้แบบนี้อันตรายแต่ถ้าดีอยู่แล้วพี่น้องคนที่อยู่กับอัลกุรอานอยู่กับการละหมาดที่มัสยิดอยู่ทำความดีอันนี้พี่น้องก็น่าไว้ใจได้นะครับแต่ว่ายังไงก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตาช่วยกันดูแลบุตรหลานด้วยแล้วก็คนที่เป็นสามีภรรยาก็คอยตักเตือนซึ่งกันและกันวันนี้จากเราเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์